แต่ปีนี้เราหนึ่งเราจะเน้นสี Formentino สี merle สีขาว ซึ่งพวกนี้ไม่มีใครมี Clumber Spaniel ใครเคยเห็นบ้าง พี่ก็นำเข้ามาแล้วนะคะ
เป็นยังไงพี่
Clumber เนี่ยเป็นสีขาวน้ำตาล
ครับ
เป็นเหมือน Cocker อีกน่ารัก
วันนี้จะมีภรรยาใหม่
อ๋อ
จะให้เมียน้อยเลี้ยงเขาเลี้ยงตัวเขาได้
อ้าว พี่อัดไว้แล้วนะเนี่ย ต่อ French Bulldog ได้ไหม F A B C D F G G ก็ต้อง Great Dane นะ <laughs> Great Dane นี่พันธุ์ถนัดของพี่เลย
เกเดนเรามีรูปอยู่ รูป
โอ้โห <laughs> มาดูได้
ตอนนั้น พี่อ้อแบบปิ๊งเลยกำลังปิ๊งเลย พี่อ้อเห็นลูกกำลังปิ๊งเลยเกเดน
<laughs>
<laughs> แอบยักคิ้วแอบยักคิ้ว
Great Dane Great Dane นี่แบบพี่บอกได้เลยสมัยก่อนนี่พี่โอ้โหแบบรักมากพันธุ์นี้มีเท่าไหร่นี่ทุ่มเทคือชอบตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เป็นพันธุ์ที่ปัจจุบันก็ยังชอบแต่บางทีเราไปโลกกว้าง เราก็ไปเจออะไรที่เราอาจจะชอบมากกว่า แต่ Great Dane ก็เป็นสุนัขอีกพันธุ์หนึ่งที่น่ารักใหญ่นะทุกคนชอบสั่งได้
ถ้าเกรดเดนนะพี่บีมีฟาร์มใหญ่ๆเลยอะ
ถนัดใช่ถนัดถนัดถนัดของชอบของชอบ
ของชอบ
แล้วก็ยังมี Great Pyrenees
ฮะ
Great Pyrenees คุณเป้รู้จักป่ะ
ไม่เคยได้ยินชื่อเนี่ยพี่
สีขาวตัวใหญ่ สีขาว
ฮะ
สีขาวเลยนะคะ ตัวใหญ่แต่หน้ามันจะแหลมหน่อย
ครับ
นะคะ หน้ามันไม่ได้เป็นหมาหน้าสั้น
ครับ
ใหญ่ประมาณใหญ่กว่าโกลเด้น
อ่าฮะ
ก็คือถือว่าสูงใหญ่เลย แล้วก็บางตัวก็จะมีด่างน้ำตาลอ่อนๆ หรือด่างเทาอย่างเงี้ยค่ะ Great Pyrenees ดูรูปได้ที่พี่เอาเข้ามานะคะ นั่นก็อีกพันธุ์หนึ่ง
นี่ใครอยากทำคาเฟ่หมานี่คุณพี่หาหมาให้เขาเต็มคาเฟ่เลยปะ
<laughs> ใช่
อ๋อ
ใช่พี่ก็ ทำอย่างนี้มานานแล้วนะเพียงแต่พี่เมื่อก่อนพี่ไม่ค่อยได้เปิดตัวเพราะว่าไม่ชอบทำอะไรเงียบๆเนาะไม่ค่อย
ฮะ ฮะ
<laughs> ตอนนี้เจอคุณเป้คุณเป้พาเปิดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะออกสื่ออย่างเดียวเลย
ไม่ได้ต้องคุณ เราต้องดังแล้วตอนนี้แล้วอะไรต่อเนี่ยพี่
<laughs> A B C D F G แล้วใช่ไหม H H มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน A B C D F G B เราลืมบ็อกเซอร์ไปด้วยนะ
อ๋อ
นี่เราข้ามไปนะเนี่ย เราคุยเนี่ย
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์พี่ก็นำเข้ามานะคะ เป็น Thailand Champion นะคะ สีแฟนซี สีลายเสือนะคะบ็อกเซอร์
ครับ
แล้วเรายังลืมอะไรอีกอะ Central Asia หรือ Caucasian Shepherd 2,000 นี้
โอ้พันนี่พันรักพี่เลย
พันรักพี่เลยนะคะ พี่เพิ่งวางมือไปเมื่อสัก 2 ปีกว่าๆช่วงโควิด
พี่ซื้อรู้จักเลยอ่ะ
ใช่ พี่ซื้อทีพี่ซื้อยกฟาร์มนะคะ ทางนู้น Caucasian เป็นสุนัขที่น่ารักนะคะ จริง ๆ แล้วตัวใหญ่กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่คืออาจจะจุดบอดสำหรับคนไทยนิดนึงก็คือคนอาจจะติเรื่องขน
ใหญ่มาก ครับ
นะ แต่ส่วนตัวพี่ชอบมากอีกพันธุ์หนึ่งนะ พันธุ์นี้ฉลาดมาก
ชอบมากปีหน้าก็เอามาเพิ่มสักตัวก็ได้
แล้วก็ เขาคงต้องเริ่ม
ปีหน้าเผื่อ
ตอนนี้กำลังบ้าบัวไง
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ใช่ไหม <laughs> เราก็มีเซ็นทรัลเอเชียเซ็นทรัลเอเชียหรือที่คนเรียกว่าอาราไบอันเนี้ยเซ็นทรัลเอเชียกับคอเคเชียนเนี่ยมันจะเป็นตระกูลเดียวกันนะคะจะเป็นตระกูลเดียวกันคือแต่คือขนสั้นขนยาวเป็นสุนัขขนาดใหญ่มากเหมือนกันใหญ่กว่า
ปีหน้า
boerboel ค่ะสูงกว่าแต่คือกล้ามเนื้อเปรียบกับ boerboel ไม่ได้ใหญ่
ครับมวลเนื้อสู้นี่ไม่ได้
มวลเนื้อสู้ไม่ได้มวลกล้ามสู้ไม่ได้แต่ใหญ่นะคะ
ครับ ใหญ่
Caucasian Shepherd Central Asia Boxer นะคะ ไปแล้วแล้วมีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวนึกก่อนนึกไม่ค่อยออกเยอะมากจน Cavalier King Charles บางคนเรียกอาจจะเรียก King Charles Spaniel Cavalier King Charles เรียกกันได้หลาย ๆ อย่างนะคะพี่ก็เป็นสุนัขขนาดเล็กคล้ายๆ American Cocker ที่หน้าค่อนข้างสั้น
ครับครับ หน้าสั้นๆหน่อย
แต่หูสั้นหูจะหยิกแต่สั้นนะคะมีทั้งสี เขาเรียก Blenheim คือขาวน้ำตาลหรือสามสี tricolor
ครับ
ดำขาวน้ำตาลน่ารักพันธุ์นี้เด็กๆน่ารักบ้านเราก็นิยมกันอยู่นะคะตอนนี้
แต่มันมีหลายเวอร์ชันกันบ้านเรามี่หลายเกรดเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ใช ใช่ใช่หลายเกรดแต่คือ
แต่ถ้าพี่จะไปรอบนี้ไปยุโรปอ่ะขอมาให้เมียเลี้ยงสักคู่
ย้ำ ได้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจะเพาะพันธุ์เนี้ยมันเล็กๆน่ารักแล้วขนไม่ค่อยร่วงเลยพี่
<laughs> ได้ ได้ ขนไม่ร่วงค่ะมันตัวเล็กอ่ะเหมือน
อืม
Cocker นะคะหูหยิกๆน่ารักดีน่ารัก
ฮะ พอดี จะมีภรรยาใหม่
อ๋อ
จะให้เมียน้อยเลี้ยงเขาเลี้ยงตัวเขาได้
อ้าว พี่อัดไว้แล้วนะเนี่ย
ออกรายการเลย <laughs> ไม่รอด
<laughs> ออกรายการเลย <laughs> จะรอดไหมคืนนี้
<laughs> สร้างกระแสนิดนึงสร้างกระแสนิดนึงเดี๋ยวเขาให้เขาหึงหน่อย
<laughs> ไม่รอด อ๋อ
อ่ะ <laughs> ต่อต่อต่อเดี๋ยวซวยละ
อยาก <laughs> นะคะ Cavalier นะ Cavalier แล้วไปอะไรอีกอะเชาเชาพี่ก็นำเข้า
อ๋อ
นี่พี่ข้ามไปหลายเนี่ยย้อนกลับไป
มัน เชาเชานี่ มันของจีนหรือเปล่าพี่
เชาเชาคือมันมีทั้งของจีนนะคะแต่ของพี่อะพี่นำเข้ายุโรป
อือฮึ อือ
หน้าของพี่จะเป็น standard สั้นแต่สั้นstandard ไม่ได้แบบสั้นแบบ
มัน
ทางของจีนซึ่งมันต่าง
จะบี้ตาปิดอย่างนั้น
ใช่ของเราจะใช่ของเราจะไม่มีปัญหาเรื่องหนังตาม้วนเรื่องอะไรนะคะเพราะว่า
อย่างนั้นคือของจีนใช่ไหม อ๋อ
เป็นสั้นที่เป็น standard ไม่ได้แบบโอ้โหม้วนอะไรขนาดนั้น
แล้วไซส์มันต่างกันไหมพี่
ไซส์ไม่ต่างเท่าไหร่แต่ต่างเรื่องหน้าตาแล้วก็สีพี่นำสี
อ๋อ
blue เข้ามานะคะ
อืม
สี blue ซึ่งไม่ค่อยมีนะคะสี blue ก็คือสีเทา นะพี่นำเข้ามานะคะเป็น อีกหนึ่งที่ rare item นะแล้วก็มี Cane Corso อันนี้ลืมไม่ได้เลยสำหรับพันธุ์นี้ก็เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน list ของพี่แน่นอนที่พี่ชอบอะนะคะ Cane Corso ปีนี้เรามีสีแปลก
โหนับนิ้วไม่พอเลยเนี่ยเมีย
ใช่ค่ะปกติมันจะเป็น standard นะคะคือ
มีบูมีดำใช่ไหมฮะ
แค่สีดำสีลายเสือสี blue สีอะไรพวกเนี้ยแต่ปีนี้เราหนึ่งเราจะเน้นสี Formentino สี merle สีขาวซึ่งพวกนี้ไม่มีใครมีถูกไหมหา
หายาก black tan blue tan
ยาก black tan blue tan มาลืมหมาตัวเองเยอะจัด
ฮะ
ไหม
แต่ปีหน้าเจอกันเลยนะเคนนี่เอาจริงนะ
ใช่ เอาจริงเอาจริงเอาจริงใช่ค่ะ
เคนปีหน้านี่มีเอาจริงแล้วก็มีแบบว่า
ใช่
เดี๋ยวอาจจะมีแพมๆไปเปิดที่สวน
อ๋อ
คุณสามารถไปอุ้มเคนที่สวนได้
อ๋ อ
แล้วแบบถ้าจะเอาแบบตัวแพงนิดนึงหรือเอาแบบ
ค่ะ
VIP ต้องมาที่เอเชีย
ได้คือปีหน้า
นะครับ
plan ก็อาจจะเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวคุณเป้จะไปเปิดร้านที่สวนนะคะที่ Sunday Plaza นะคะก็ทีมเราเนี่ยจะไปเปิดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใครอยากดูบางส่วนตัวจริงหรืออะไรที่ยังไม่เคยเห็นไม่สะดวกมาฟาร์ม
เดี๋ยวบางทีไปคุยกันบางทีคุยกันอยู่ตรงนู้น
ไปคุยกันได้ที่ตรงนั้นนะคะคุณเป้ไปวันไหนคุณเป้จะแจ้งโพสต์
อันนั้นเดี๋ยว หน้าเฟซ
ในเฟซอยู่นะคะเพราะบางทีเราก็งานเยอะเนาะไม่สามารถไปได้ทุกวัน
ฮะ ตอนนี้เยอะมากเลยพี่ไม่รู้ตัวเองทำอะไรมั่งเลย
ใช่ไหม <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเอาไปอื่นก่อน
เอาพาโมนอกเรื่องแล้วเอาต่อไปไปอะไรเนี่ยลืมแล้ว
มองใกล้ๆก็ได้พี่
ชิวะ คลัมเบอร์ แน่พี่ยังไม่แก่นะ <laughs> Clumber Spaniel ใครเคยเห็นบ้างพี่ก็นำเข้ามาแล้วนะคะ
อะไรต่อพี่ มันเป็นยังไงพี่
Clumber เนี่ยเป็นสีขาวน้ำตาล
ครับ
เป็นเหมือน Cocker เหมือนอเมริกัน
อืม
Cocker นะคะแต่ตัวใหญ่กว่ากระบอกปากใหญ่กว่าตัวหนากว่าสูงกว่านิดนึงเรียกว่า Clumber Spaniel
เนี่ยไอ้พวกแปลกๆอย่างเงี้ย
พี่นำเข้ามาแล้วเรียบร้อย
ถ้าผมจะเปิดร้านแล้วพี่ไปลงมีหาของผมได้ไหมที่สว้น
ได ใครอยากได้จัดมาหรือจะเอาไปลงให้ดูบ้างเป็นตัวอย่างได้หมดค่ะได้หมด
อ่า อ่าฮะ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 
จัดมาเดี๋ยวจัดให้เราเริ่มบินแล้วไงนี่พี่ก็เริ่มบินไปยุโรปแล้วนะคะหลังจากที่หยุดโควิดมา2ปีกว่าๆพี่เริ่มบินไปแล้ว1ทริปเดือนหนึ่งซึ่งไปดูหมาตามที่ ฟาร์มนู้นฟาร์มนี้คิดถึงไม่ได้ไปนานไปสักเดือนเลยนะคะและเดือนธันวานี้พี่ก็จะมีบินอีก1รอบนะคะไปเอาสุนัขเข้ามาแต่ยังไม่บอกว่าเป็นพันธุ์อะไร
แต่ถ้าใครอยากได้อะไรก็ทักมาแล้วตอนนี้กำลังจะบิน
นะ ทักมาได้ใช่ค่ะจะหิ้วพ่วงมาให้นะคะ
ครับ
เรื่องหิ้วคำว่าหิ้วนิดนึง
ได้
เราไม่ได้หิ้วได้ให้ใครนะคุณเป้ตรงนี้คือมีลูกค้านะคะทักเข้ามาบ้างทักมาหาเราว่าพี่อยากได้หมาฟาร์มเนี้ยพี่ไปหิ้วให้หน่อยเขาซื้อไว้แล้วให้เราหิ้วเอาเข้ามาตรงนี้พี่ต้องเรียนแจ้งเลยนะคะว่าพี่ไม่ได้ทำตรงนั้นเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
บางคนถามว่าทำไมอ่ะไม่หิ้วให้คือหนึ่งคือเราเป็นเจ้าของฟาร์มเราเป็นเจ้าของฟาร์มเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วการซื้อหมาการดูสุนัขการดูลูกหมาอะไรแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องดูด้วยตาตัวเองมันไม่ได้ดูตรงปกบางทีคุณไปเจรจาซื้อกันเองผ่านทางไหนก็ตาม
อือฮึ
คุณดูว่าสุนัขสวยใช่ไหมคะหรือแข็งแรงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจถูกไหมคะเพราะพี่ไม่ได้ซื้อด้วยตัวเองพี่ไม่ได้ดีลด้วยตัวเองใช่เพราะฉะนั้นถ้าพี่ไปเอามาให้คุณหนึ่งเกิดปัญหาสุนัขไม่ตรงปก
ครับ ครับ เราไม่ ได้คุยเองครับ
ใช่ไหมคะมาหรือสุนัขไม่แข็งแรงแล้วมาตายระหว่างทางการบินใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
นี่ผมนั่งฟังพี่ผมแบบผมเป็นคนซื้อเนี่ยผมจะแบบผมต้องโทษพี่อ่ะ
ซึ่ง ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ลูกค้าก็ต้องมาโทษเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ตัดปัญหาเรื่องการหิ้วสุนัขในนอก breeder ที่เราไม่รู้จักหรือว่าจากคนที่ฟาร์มไหนที่เราไม่รู้จักเราไม่กล้าการันตีแต่ถ้าจะสั่งสุนัขจากพี่พี่จะส่งรูปอะไรดูให้เลือกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในสุนัขเราเรามั่นใจในสุขภาพเรามั่นใจในสายพันธุ์
คือแล้วก็
เรามั่นใจทุกอย่าง
หลักๆพี่บีต้องบินไปเห็นหมาไปรับหมากับมือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นคนหิ้วมาเอง
ใช่ค่ะคือขั้นแรกโอเคอาจจะดูรูปก่อนสมมุติแต่พี่ก็มีตาอยู่ตรงนู้นตาตรงนี้ก็คือเหมือนตัวแทนของพี่เองนะคะเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งสามารถอ่ะโอเคอาจจะดูแล้วส่งรูปให้พี่ก่อนดูแล้วพอโอเคเรามั่นใจว่าโอเคเชื่อถือได้เราก็คุยต่อ
คือ ไปถ่ายวิดีโอให้พี่บีเลยไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
ให้ฟาร์มถ่ายให้
ใช่ใช่ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องไปตรงนั้นเนี่ยพี่ก็สามารถวิดีโอคอลหรือดูตัวจริงถ้าพี่ดูตัวจริงว่าเอ้ยไปดูแล้วมันไม่ตรงปก พี่ก็ไม่เอาเข้ามาพี่ก็ต้องเปลี่ยนตัวให้ลูกค้าซึ่งตรงนี้มันอยู่ความรับผิดชอบของเรา ตอนนี้ข้ามถึงสายพันธุ์แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันต่อให้จบสายพันธุ์ว่าเราอะไรพันธุ์บ้างนะเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายให้ฟังว่าแล้วหลักการซื้อหมานอกกับพี่ที่ฟาร์มเราเนี่ยโดยยังไม่เห็นตัวไม่ได้มาเลือกอย่างพวกโบโบเนี่ยทำยังไง
ฮะ ได้ได้ได้ ฮะ
และอีกพันธุ์หนึ่งที่คนถามมาเยอะ วูฟพวกหมาป่าหรือพันธุ์ยากๆลีออนเบอร์เกอร์ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่คล้ายๆคอเคเชียนสีคล้ายกันหาได้หมดค่ะทุกพันธุ์ที่พี่คุยมาเนี่ยพี่สามารถนำเข้าได้หมด
ได้